สวัสดีครับวันนี้จะพามา ทดลองทำ น้ำยาเคมีครับน้ำยาเคมีชนิดนี้นะครับก็คือน้ำยาซักผ้าที่บ้าน ซักผ้า บ่อยมากนะแล้วซื้อน้ำยาซักผ้านี่มันเปลือง ก็เลย หาซื้อชุดคิดเขาเรียกว่าชุดทดลองเนาะนะครับมา มาทำน้ำยาซักผ้าเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน ในบรรดาน้ำยาเคมีน้ำยาสระผมน้ำสบู่หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับน้ำยาล้างจานทุกอย่างเลย มันมีสูตรวิธีการทำและมีเครื่องมือมีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดนะครับ อ่ามันดีอย่างไรถ้าเราซื้อมาทำมันก็ช่วยประหยัดอะแต่ว่า อ่าถ้าเราซื้อจากทางร้านเนี่ยที่มันสำเร็จรูปเนี่ยมันก็อาจจะมีตัวยาตัวสารบางอย่างที่มัน อาจจะมี เคล็ดลับของเขาอยู่ที่ ในการในส่วนผสมเนาะมันอาจจะมันอาจจะดีกว่าก็ได้แต่ว่าถามว่าเรามาทำแบบเนี้ย อ่ามันก็เป็นตัวน้ำยาเคมีเบื้องต้นที่สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้มันละเอียดไปกว่านั้นน่ะเราก็คงต้องซื้อน้ำยาเคมีตัวอื่นนะครับมาผสมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เราก็เอาแบบว่าซักได้ซักสะอาดก่อนดีกว่านะครับไอละเอียดลึกกว่านั้นน่ะนะครับค่อยว่ากันนะครับวันนี้ผมได้ซื้อมาจาก ออนไลน์นะครับมาดูกัน นี่ ครับ ชุดนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท อ่ามันก็จะมีเป็นชุดเล็กเจ็ดลิตรนะครับมันก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญในการทำน้ำยาซักผ้าก็คือมีศูนย์ นะครับ แอล เอ เอส ห้าสิบ เป็นสารทำความสะอาดเข้มข้น ก็จะมี กลิ่นนะครับเป็นน้ำหอมดีกว่านะครับก็เป็นยี่ห้อดังนะครับยี่ห้อดัง กลิ่นยี่ห้อดังแล้วก็มี ผงผงข้นนะครับปรับความหนืดนะครับปรับความหนืด แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีสีนะครับ นี่เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มี เอ็น เจ็ดสิบ นะครับสารทำความสะอาดนะครับมีแค่นี้เองนะครับแล้วก็น้ำเปล่า มาลองดูกันว่าเราจะทำอย่างไรนะครับตามคู่มือเขาให้มาเป๊ะเลยนะครับก็คือหนึ่ง อันดับแรกนะครับก็คือใช้ เอ็น เจ็ดสิบ นะครับเป็นสารทำความสะอาดนะครับ เขาให้มาประมาณเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม เป็นเหมือนน้ำน้ำเลยนะเป็นเป็นเหมือนเยลลี่เลย ใส่ลงไป ยังไงต่อ แล้วก็ใช้ S แอล เอ เอส ห้าสิบ นะครับ แอล เอ เอส ห้าสิบ อันนี้ก็เหมือนเยลลี่เลย ใส่ลงไปใส่หมดเลย เป็นเหมือนครีม แอล เอ เอส ห้าสิบ เป็นเหมือนครีม บอกว่า กวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน กวนก่อน แล้วก็ค่อยๆเติมลงไปผสมลงไปนะครับ ทีละหน่อยก่อน
เป็นเตี๋ยวอะไรแล้ว
ที่เราต้องทิ้งไว้สักระยะหนึ่งก็เพราะว่ามันเป็นฟอง เพราะว่าคนอะไรเข้ากันหมดแล้วมันจะเป็นฟอง ต้องรอให้ฟองยุบถึงจะ นำไปใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าให้ทำปฏิกิริยาอะไรนะ ฟองมันเป็นฟองเยอะนะครับ ก็เลยต้องรอให้ฟองยุบก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
ตัวไหนนะ นี่เหรอ
นี่ครับ นี่คือรอให้ฟองยุบก่อนนะครับ อันนี้ก็ สามารถบรรจุได้
ขังมันเหรอ เอานี่เลย
เอาละเรามาดูกันว่า ไอ้น้ำยาเนี่ยมันจะมีฟองไหม แต่ความสะอาดเราไม่รู้นะ แต่ว่า มันจะมีฟองไหมลองเดี๋ยวจะผสมน้ำเปล่าอยู่ ซักแล้วจะมีฟองไหม เออ ซักแล้วมันก็จะเป็นฟองอย่างนี้นะครับ ซักแล้ว น่าจะสะอาดอยู่มั้ง กลิ่นก็เหมือนกลิ่นก็เหมือนผงซักฟอกแหละ เอาไว้ก่อน เดี๋ยว ไอ้ตรงปืนๆนี้เดี๋ยวเอาไว้ซักผ้าต่อ ถ้าชอบอ่าในการที่ทำอะไรเองเล็กๆน้อยๆและสามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ประหยัดงบประมาณแล้วก็ประหยัด อ่าค่าใช้จ่ายไปได้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมจะได้ทดลองทำนู่นทำนี่ มาให้ ทุกคนได้ชมกันเผื่อเอาไปทำได้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวกับคฑาเพชรครับ